สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรุ่ง สองหกสี่ Channel จะมาคุยถึงตำนานรักอมตะนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้ก็ได้มาจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์นะคะ เป็นเรื่องของรักซึ้งตรึงใจกับ ห้า ที่เที่ยวตำนานรักอมตะ ซึ่งแม้รักแท้ในยุคนี้พศนี้จะหายากเต็มที แต่รักแท้ก็ยังคงมีอยู่สำหรับเรื่องราวของความรักแท้ที่ปรากฏเป็นตำนานตามสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเรามีอยู่ไม่น้อย ส่วนใหญ่ล้วนต่างผิดหวังและจบลงด้วยความตาย กลายเป็นตำนานรักอมตะเคียงคู่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รำลึกถึงกัน และนี่ก็คือ ห้า สถานที่ท่องเที่ยวกับ สี่ ตำนานรักอันโดดเด่น กับความรักในแบบของตะวันตกและความรักในทางพระพุทธศาสนา หนึ่ง ภูพระบาทตำนานรักนางอุสาท้าวบารส เริ่มกันที่ภูพระบาทที่ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่มีสภาพภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของธรรมชาติ ผ่านกาลเวลามานับแสนนับล้านปี เกิดเป็นกลุ่มก้อนหิน แท่งหิน รูปทรงประหลาด บนลานหินอันกว้างใหญ่ ซึ่งคนสมัยก่อนได้นำมาผูกแต่งเป็นเรื่องราวตำนานรักนางอุสาท้าวบารส ที่ท้าวบารสกับนางอุสาแม้จะรักกันอย่างสุดซึ้ง แต่ด้วยอุปสรรคต่างๆทำให้นางอุสาผู้ผิดหวังในความรัก ทั้งจากการที่ท้าวบารสสังหาร พระ ยากงพานบิดาของตน และการที่ท้าวบารสมีมเหสีอยู่ก่อนหน้านั้นถึงสิบนาง สุดท้ายแล้วนางอุสาตรอมใจกลับไปสิ้นชีวิตบนหอหิน สูงที่ตัวเองอาศัยอยู่ ทำให้ท้าวบารสเมื่อรู้ข่าวก็ตรอมใจตายตามไปด้วย จากโศกนาฏกรรมรักนี้ทำให้สถานที่และก้อนหินแปลกๆบริเวณภูพระบาท มีชื่อเรียกขานเกี่ยวกับตำนานรักนางอุสา อาทิ หอนางอุสา คอกม้าท้าวบารส หีบศพนางอุสา หีบศพท้าวบารส บ่อน้ำนางอุสาเป็นต้น สถานที่ต่างๆเหล่านี้ถือเป็นแม่เหล็กดึงดูดทางการท่องเที่ยวโดยเฉพาะกับหอนางอุสาที่เป็นไฮไลท์ของภูพระบาท ซึ่งด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ผสมกับความเป็นดินแดนสำคัญทางประวัติศาสตร์ และตำนานรักอันสุดคลาสสิก ทำให้ภูพระบาทได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกโลก ที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าภูพระบาทจะได้รับประกาศให้เป็นมรดกโลกในปีไหน อันที่สองก็คือหนองหาน ตำนานรักผาแดงนางไอ่ หนองหานเป็นทะเลสาบจืดอันกว้างใหญ่ในภาคอีสาน มีอยู่สองแห่งด้วยกัน คือหนองหานหรือหนองหาน หานที่เป็นนอนหนูกับหานที่เป็นรอเรือนะคะ จังหวัดสกลนครและหนองหานจังหวัดอุบลธานี หนองหานรอเรือนั้นเป็นอยู่จังหวัดสกลนคร ส่วนหนองหานที่เป็นนอนหนูนั้นเป็นจังหวัดอุดรธานีนะคะ หนองหานที่สกลน่ายนด้วยภาพวิถีชีวิตของชาวบ้าน ในชุมชนรอบหนองหานที่ออกมาทำมาหากินในยามเช้าเย็น ขณะที่หนองหานที่อุดรโดยเฉพาะในเขตอำเภอกุมภวาปีนั้น ในรอบสอง สามถึงสี่ปีนี้จัดว่ามาแรงมาก เพราะที่นี้เป็นช่วงหน้าหนาวจะมีดอกบัวแดง บัวสาย สีชมพูสด บานสะพรั่ง นับล้านล้านดอก กระจายไปทั่วน่านน้ำ เกิดเป็นทะเลบัวแดงอันโด่งดัง สำหรับหนองหานทั้งคู่แม้จะอยู่คนละจังหวัด แต่เรื่องน่าแปลกก็คือหนองหานทั้งสองต่างมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานรักผาแดงนางไอ่ทั้งคู่ นางไอ่กับท้าวผาแดงหากรักกันตามปกติก็คงไม่มีหนองหานเกิดขึ้น แต่นี่คงเป็นเพราะผลกรรมอันนึกอยากกินกระรอกเผือก ซึ่งท้าวพังคี โอรสของพญานาคใต้บาดาลผู้หลงรักนางไอ่ปลอมตัวมาเพื่อหวังชิดใกล้ แต่สุดท้ายถูกจับมาทำกินอาหารทำให้ท้าวพังคีก่อนตายก็ได้สาปแช่งเอาไว้ว่า ผู้ใดที่กินเนื้อกระรอกของตนจะต้องล่มจมลงใต้บาดาลพร้อมกับบ้านเมือง นั่นจึงทำให้หลังจากชาวบ้านกินเนื้อกระรอกเผือกแล้ว ได้เกิดพายุใหญ่แผ่นดินน้ำไหว น้ำท่วมถล่มเมืองทั้งเมืองล่มจมลงในท้องบาดาลที่เชื่อกันว่าคือหนองหานในทุกวันนี้ ขณะที่พญานาคผู้พ่อของท้าวพังคีก็ได้ออกไล่ล่าท้าวผาแดงกับนางไอ่ ซึ่งพญานาคราชได้ออกไล่ล่าตามล้างแค้นทั้งคู่มาทุกชาติไป แต่สุดท้ายพญานาคราชก็ไม่สามารถเอาชนะในพลังแห่งรักของทั้งคู่ได้ ตำนานที่สามผาชู้ ตำนานรักสามเศร้า ผาชู้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน คำว่าชู้ไม่ได้หมายถึงชู้สาว แต่หมายถึงคนรัก สำหรับตำนานรักที่นี่แม้จะมีหลายเวอร์ชั่น แต่ที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับมากที่สุดเห็นจะเป็นตำนานรักสามเศร้า ระหว่างเจ้าจวง หนุ่มรูปงามเจ้าแขวงเมืองศรีสะเกษกับสองสาวคือ เจ้าจันผา เจ้าจันและเอื้อง เจ้าเอื้อง ปัญหาความรักอีนุงตุงนางระหว่างสองหญิงหนึ่งชายนี้ จบลงด้วยความเศร้าเมื่อทั้งสามไปกระโดดหน้าผาตาย พร้อมคำอธิษฐานของเจ้าจวง ที่เชื่อมั่นในรักบริสุทธิ์ว่าให้เกิดมาเป็นต้นไม้ เจ้าจวงเมื่อตายไปจึงกลายเป็นต้นจวงหรือสนเขา ส่วนเจ้าจันผาตายไปกลายเป็นต้นจันผา ขณะที่สาวเอื้องตายไปกลายเป็นต้นเอื้องหรือกล้วยไม้ และนี่ก็เป็นตำนานรักอันโดดเด่นของผาชูที่เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นของอุทยานศรีน่าน ที่นี่เป็นที่ตั้งของเสาธงชาติอันขึ้นชื่อเพราะมีสายชักธงชาติยาวที่สุดในประเทศไทยถึงสองร้อยเมตรไปกลับเลยทีเดียว อันที่สี่เขาสามมุกบางแสนตำนานรักแสนเศร้า อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันชื่อดังที่อยู่คู่กับตำนานรักอันรันทดก็คือที่เขาสามมุกกับหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีที่มีตำนานเล่าขานว่า ที่นี่ในอดีตมีหญิงสาวชื่อมุกเป็นชาวบ้านยากจนได้รักกับแสนไอ้หนุ่มลูกกำนันผู้ร่ำรวยโดยจุดเริ่มต้นของความรักเกิดจากสาวมุกได้เก็บว่าวของหนุ่มแสนที่ทำหลุดมาได้แสนจึงมอบว่าวให้กับมุกเป็นที่ระลึก จากนั้นความรักทั้งคู่ได้บ่มเพาะเป็นความรักที่ลึกซึ้งทางบ้านของแสนได้กีดกันเพราะมุกมีฐานะยากจนและบังคับให้แสนแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อกำนันพึงใจสาวมุกเมื่อรู้ข่าวเสียใจมากจึงไปกระโดดหน้าผาตายส่วนแสนเมื่อทราบเรื่องก็ไปกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายตามนับแต่นั้นมาชาวบ้านจึงตั้งชื่อเขาที่สามมุกกระโดดลงไปว่าเขาสามมุกและหาดที่แสนตกลงไปตายว่าหาดบางแสนจากนั้นได้สร้างศาลเจ้าแม่สามมุกเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคนทั้งสอง ศาลเจ้าแม่สามมุกที่เคารพสักการะของคนทั่วไปและมีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์หลายคนที่ไปขอพรแล้วมักสมหวังโดยเฉพาะด้านความรักโดยผู้มาขอพรนิยมบนบานด้วยการถวายว่าวอันเป็นต้นกำเนิดของความรักอันอมตะของสาวมุกและหนุ่มแสน นอกจากห้าสถานที่ท่องเที่ยวจากสี่ตำนานรักสุดคลาสสิกตามที่กล่าวมาแล้วเมืองไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเรื่องราวของตำนานรักอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นตำนานรักสารสินตำนานรักขวัญเรียม แห่งทุ่งบางกะปิตำนานรักโกโบริอังสุมารินที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยเป็นต้นสำหรับคนในยุคนี้พศนี้หากนำตำนานรักอมตะต่างๆของสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้มาเป็นเครื่องเตือนใจก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย เพราะถ้าโลกนี้ไร้ซึ่งความรัก ชีวิตนี้คงไร้ซึ่งความหมาย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชอบการท่องเที่ยวหรือมีความรักที่อยากจะไปสถานที่ที่มีตำนานอมตะรักก็ไปได้นะคะสำหรับทุกคนทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมช่อง Roung สองหกสี่ channel รวมถึง เอฟ ซี เก่าๆและใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ